ดวงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 เมษายนต้องบอกเลยว่าเรื่องงานนั้นช่วงนี้โดดเด่นมุกๆเลย เจ้านายจะรักนะครับ แต่ปัญหาคือเพื่อนร่วมงานนั้นจะรู้สึกหมั่นไส้ และท่านเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาบอกว่าต้องทำนู่นทำนี่อะไรชอบเรียนรู้ด้วยตัวเอง ส่วนเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยต้องบอกว่าปากร้ายใจดีสัปดาห์ที่จะถึงนี้ 20 ถึง 26 เมษายนเนี่ยกรุณานะครับ อย่าให้ใครยืมตังค์นะครับ นี่จะศูนย์ท่องเอาไว้ว่า กูไม่มี กูไม่มี กูไม่มีแล้วจะได้ดีเองนะครับ ส่วนความรักนะฮะ ความรักเพราะเป็นคนดื้อฮะความรักช่วงนี้ไม่ค่อยราบรื่น จะพูดอะไรก็ไม่เข้าหูคนรัก ส่วนคนรักก็พูดไม่เข้าหูเราทั้งๆที่คำพูดเหล่านี้เคยพูดกันมาเมื่อไม่กี่วัน แต่มาช่วงสัปดาห์นี้ไม่ทราบทำไม มันไม่เข้าหูยังไง บอกไม่ถูกเลย แต่เรื่องของสุขภาพก็ต้องบอกว่าจะมีอาการปวดท้องกำเริบ มีอาการแน่นท้อง แก๊สเยอะผายลมบ่อย ปูดปาดอยู่เรื่อยนะครับ ท้องจะรู้สึกแข็งๆยังไงบอกไม่ทราบ ทานยาลดกรดทานโซดา โซดาเปล่าๆไม่ต้องผสมวิสกี้นะฮะ พวกนี้จะหายไปแล้วก็จะบรรเทาทำให้ดีขึ้นในช่วงแค่สัปดาห์สั้นๆ 20-26 เมษายนเท่านั้นนะครับ ส่วนเลขเด่นสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ สัปดาห์ที่ 20-26 เมษายนคือเลข 4 5 และเลข 2 ผมเดชยานทิพย์ครับ อยากดูดวงสดๆ กับท่านจังเลยทาง TikTok เนี่ยนะครับ แต่ว่า TikTok ก็มีเงื่อนไขว่าถ้าจะทำการไลฟ์สดดูดวงสดๆ จะต้องมี follower หรือผู้ติดตามเนี่ย 1,000 คนขึ้นไป ดังนั้นช่วยกันติดตาม follow กันเยอะๆ นะครับ ผมจะได้เปิดไลฟ์สดให้กับทุกท่าน ขอบคุณครับ